กรุงเทพพานใหม่นี้มีข่าวดี คุณภาพอากาศดีขึ้นแล้ว ผลการตรวจวัด PM 2.5 ของวันนี้แสดงถึงการปรับปรุงที่น่าพึงพอใจ ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร ได้ประกาศผลการตรวจวัดค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ของวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 7 นาฬิกาค่าฝุ่นละอองอยู่ในช่วง 7.1 ถึง 24.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มคก และบม และนี่เป็นข่าวดี เพราะมีแนวโน้มลดลงเมื่อเทียบกับเมื่อวานในเวลาเดียวกันและสิ่งที่สำคัญคือค่าฝุ่นละอองไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดไว้ 37.5 มคก และบม ทุกพื้นที่ที่มีการตรวจวัด แต่ที่น่าสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นกับค่าฝุ่นละอองในช่วงเวลาถัดไป จะมีการลดลงต่อไปหรือไม่ อากาศดีขึ้นแล้ว จะยังคงดีต่อไปได้นานเท่าไหร่ มาติดตามและรับข้อมูลอัปเดตกับเราที่ MGR ออนไลน์ MGR ออนไลน์ให้ข้อมูลและข่าวสารที่อัปเดตใหม่ ทุกวันรวมถึง หน้าหลัก https://galan.com/ ข่าวประจำวัน https://galan.com/update/start=0 ข่าวด่วน https://galan.com/update/1005/start=0 หมวดหมู่อื่นๆ https://galan.com/update/1005/1203/start=0 และอีกมากมาย เราเต็มใจให้บริการข้อมูลที่เชื่อถือได้ และเป็นประโยชน์ต่อคุณติดตามเราได้ทางไลน์และ MGR ออนไลน์แอปพลิเคชันด้วย นโยบายความเป็นส่วนตัว https://galan.com/privacy-policy นโยบายการใช้คุกกี้ https://galan.com/cookie-policy เงื่อนไขการใช้บริการ https://galan.com/terms-condition นโยบายการใช้ข้อมูล Facebook https://galan.com/facebook-data-policy เกี่ยวกับเรา https://galan.com/about-us ติดต่อเรา https://galan.com/contact-us สัญลักษณ์ลิขสิทธิ์ 2014-2025 galan.com ข้อมูลทั้งหมดถูกสงวนลิขสิทธิ์